สวัสดีครับเพื่อนๆครับคันเครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ เครื่องตัดหญ้า4จังหวะ ปัญหามันก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราก็จะได้ทำการล้างคาบูใหม่นะครับผม คาบูเนี่ยเราได้ถอดมาแล้วบางส่วนนะครับ นี่เลยนะครับ ถอดมาแล้วบางส่วน แต่ที่เป็นประเด็นน่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีเข็ม นมหนูเข็มนมหนูนะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการ จะดึงออกนะครับ มันดึงไม่ออกนะครับ มันแน่นนะครับ เข็มนมหนูมันน่าจะ แน่นนะครับ ปิดไว้ทำให้น้ำมันมันไม่ไหลนะครับ นี่เลยนะครับ เข็มนมหนูอยู่ตรงนี้นะครับ ผมได้ถอดออกบางส่วนแล้วนะครับ ตัวนี้มันแน่นมากนะครับ ปกติเข็มนมหนูตัวนี้มันต้อง แบบว่า นมหลวมนะครับ เพราะว่า มันจะเปิดให้น้ำมันนะครับ เข้ามาในห้องคาบูนะครับ แต่ทีนี้มันแน่นมากนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำมันไม่ไหลเข้าคาบูนะครับ ดูสิครับ อันนี้มันจะมีคราบของ เศษขี้ตะกันนะครับ ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ล้างทำความสะอาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบเข้าไปนะครับผม ถ้าแบบนี้มันจะแน่นนะครับ มันจะฝืด พอฝืดแล้วมันจะ ไม่ยอมมันจะไม่เปิดให้น้ำมันเข้านะครับ นี่ครับเศษเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวขัดก่อน ขัดเสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำมันล้างนะครับ ขัดให้มันเรียบก็พอนะครับ เข็มนมหนู ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะใช้ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เราแหลมๆนิดนึงนะครับ ปั่นนะครับ ปั่นรูนะครับ เอาเศษขี้ตะกันออกให้หมดนะครับ อันนี้เป็นไม้นะครับ ไม้ไผ่ นะครับรูตรงนี้จะเป็นรูของเข็มนมหนูนะครับตัวนี้ เป่าเลย อันนี้ผ้าปั๊มก็ไม่ขาดนะครับดีอยู่ ล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราจะมาลองก่อนนะครับว่า ใส่ไปแล้วมันลื่นดีหรือเปล่า โอเคนะครับมันต้องลื่นแบบนี้นะครับนี่เลย ตอนแรกอะมันฝืดมากนะครับนี่ ถ้ามันฝืดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆแล้ว อันนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่น็อตนะครับ มันจะชิ้นส่วนมันจะเล็กมากนะครับคาบูผ้าปั๊มแบบนี้นะครับ เล็กกระติด
น้ำมันก็กินน้ำเปล่าแค่ลูกสองแก้วแล้วพอแล้ว
ถ้าเราล้างคาบูอ่ะเราต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เราต้องดูเข็ม นมหนูตัวนี้ด้วยนะครับถ้าเราไม่ดูเข็มนมหนูเนี่ย ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่าเนี่ยแล้ว ถ้าตอนนี้มันไม่ยอมเปิดน้ำมันเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลเข้าคาบูนะครับ โอเคอันนี้ปกติละ แล้วก็ ตัวนี้มันจะมีสปริงอยู่นะครับเราใส่สปริงด้วยนะครับเพื่อน อย่าลืมสปริงนะครับ สปริงกดไว้ทีนึง นะครับ ตามด้วยตัวนี้นะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ส่วนด้านนี้มันจะมี เราหันด้านนี้ลงนะครับด้านนี้มันจะมีปุ่มกดตรงนี้ตรงกลางนะครับปุ่มกดตรงนี้อยู่ปุ่มตัวนี้มันจะมากดโดน ไก นมหนูนะครับไกเปิดนมหนูนะครับ มันก็จะสวมไปแบบนี้นะครับ
หมู มันกำลังโตยอด
โอเค มีได้แบบนี้ละ ตามด้วยตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่เลยนะครับถ้วยน้ำมัน ถ้วยน้ำมันนะครับ อันนี้ถ้วยน้ำมันไม่แตกนะครับเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าถ้วยน้ำมันแตกหรือเปล่า ถ้าไม่แตกก็ใช้ได้นะครับ ถ้าแตกต้องเปลี่ยนใหม่นะครับมันมีขายอยู่ ตัวนี้นะครับตัวแยกน้ำมันนะครับ ถ้ามันแตกก็เปลี่ยนใหม่ถ้าไม่แตกก็ใช้ต่อได้นะครับ ขันน็อตไปนะครับ เมื่อกี้นี้คือว่า เข็มนมหนูอ่ะมันไม่ยอมเปิดนะครับน้ำมันเลยไม่เข้าไปในคาบูนะครับ เราแยกน้ำมันแล้วแยกยังไงน้ำมันก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเข็มนมหนูมันไม่เปิดนะครับ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้ว แก้ไขเข็มนมหนูเรียบร้อยแล้วนะครับ ขันตึงๆมือนะครับอย่าขันแน่นเกินนะครับเดี๋ยวเกลียวหวาน โอเคพอนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจับประกอบเข้าไปเลย
เอามันโยนออกมาทำไมแม่ขี้เกียจไปลอกเก็บให้นะ ต้องโยนเลย โยนมาพออยากเล่นเราก็ใช้แม่เก็บแล้ว เดี๋ยวเก็บไปทิ้งขยะให้หมดซะของเล่นนะ ต้องเล่นละ
แล้วก็แยกน้ำมันนะครับ นี่เลยครับตอนแรกอะน้ำมัน เราแยกน้ำมันเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะครับ นี่น้ำมันเต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับ มันเป็นที่คาบูนะครับ ก็คือว่าเข็มนมหนูอ่ะมันไม่ยอมเปิดนะครับ ให้น้ำมันลงนะครับเลยสตาร์ทไม่ติด ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มี อะไรแล้วนะครับ ประกอบเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ